ความเคลื่อนไหวที่แสดงความเห็นต่างๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกรกฎาคม
อืมครับ
แต่จะเห็นชัดเจนคือวันที่หนึ่งสิงหาคม
ครับ
ที่ออกมาขับรถร่วมในคาร์ม็อบแล้วก็มีการชูป้ายอย่างเงี้ยป้ายที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมคะหนึ่งสิงหาคม
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยความคิดเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงคะก่อนที่จะออกมาเคลื่อนไหว
จริงๆผมต้องบอกว่าความคิดผมไม่เคยเปลี่ยน
ความคิดไม่เคยเปลี่ยน
เอ่อผมผม เอ่อวันวันที่ผมลงเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมใช้คำผมเชื่อและผมหาเสียงด้วยคำว่าประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริต
อืม
ฮะเอ่อแต่ว่าสิ่งผลลัพธ์ที่เราได้หลังการเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำเนี่ยหลังทันทีหลังจากที่คุณอภิสิทธิ์ลาออกแล้วก็ พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐเนี่ย มันแสดงออกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่เห็นประชาชนเป็นใหญ่
อืม
และไม่ใช่การสนับสนุนให้เรามีประชาธิปไตยสุจริต นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องอยู่ทุกวันนี้การปิดสวิตช์สวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย
อืม
การที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่อำนาจเป็นของประชาชน แล้วก็เพื่อให้ประชาธิปไตยมันสุจริตเพราะฉะนั้นเนี่ย อุดมการณ์ผมจริงๆแล้วไม่ไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ผู้ที่ใช้คำพูดร่วมด้วยกันเนี่ยวันนี้เนี่ยทรยศคำพูดนั้นนะหรืออาจจะไม่เคยมีเจตนาที่จะ
อ๋อ
take it seriously <laughs> ว่าอาจจะเป็นแค่คำพูดหาเสียงสำหรับเขา
อ๋อ
แล้วพอผลประโยชน์ลงตัวเขาก็ไป
พอมันเวลามันผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ
นะฮะ
ทำไมมันถึงเปลี่ยนข้างได้ล่ะระหว่างเจ็ดปีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราคะทำให้เราคือคุณไม่ได้เปลี่ยนข้างแค่ว่า
อืม อืม
เปลี่ยนอยู่คนเดียวเงียบๆเปลี่ยนข้างอยู่คนเดียวเงียบๆคุยกันในเพื่อนฝูงใช่ปะคุณเปลี่ยนแบบคุณออกมาประกาศแบบนี้ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนเป็นแกนนำอีกข้างหนึ่งอีกคนหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ทำไมทำทำขนาดนี้ล่ะคะ
ก็วันที่ผมออกมาต่อต้าน
อืม
ขั้วการเมืองหนึ่งเนี่ยผมทำในที่สาธารณะ
อืม
ถ้าผมจะออกมาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตผมก็ต้องทำในที่สาธารณะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับการที่ผมต้องขอโทษคุณทักษิณขอโทษคุณยิ่งลักษณ์ขอโทษคุณกิติรัตน์ ณ ระนองขอโทษคุณวัฒนาเมืองสุขคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และ so on so on so on ไป
ค่ะ
คนเสื้อแดงและอื่นๆไปอีกเรื่อยๆเนี่ยฮะ
อืม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในในโซเชียลมีเดียและถูกแพร่กระจายออกไปในข่าวในสื่อในในสาธารณะ
อืม และถูกบันทึกไว้ด้วย
และถูกบันทึกไว้
เออ
แล้วจะให้ผม ไม่ มาพูดในที่สาธารณะว่าสิ่งนี้ถูกแก้ไขแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูกต้อง
อืม
แต่ก็ไม่เพียงแค่นั้น คือการที่แค่ว่าเราเนี่ย วันนี้เห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันมันไม่เพียงพอที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง อย่างหนึ่งคือ เราอาจจะอาจจะว่าผมหลงตัวเองก็ได้แต่ผมเชื่อในศักยภาพของตัวเองดีมากพอที่ว่า
อืม
ถ้าผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เออตัวคุณมีศักยภาพอะไรคะ
ผมผมเริ่มที่ตัวเองได้
อืมยังไงคะ
ผมก็อย่างนี้ครับ
อย่างเงี้ยเหรออ๋อออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
ใช่
เออ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือแน่นอนเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการการเคลื่อนไหว แต่เราก็ต้องการที่จะลดอุณหภูมิในห้องเหมือนกันเราไม่ต้องการให้มวลชนเนี่ย หยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เราไม่อยากเห็นคนไทยเข่นฆ่ากันเอง
ไม่แต่พอคุณทำแบบนี้มันก็จะมีคนมองว่าคุณอยากจะชุบตัวหรือเปล่าเออบางคนคิดว่าเหมือนเป็นลูกชุบหรือเปล่าอะไรอยากจะมาชุบตัวว่าเออตอนนี้เห็นประชาธิปไตยคนเยอะกว่าขอมาชุบตัวอยู่ฝั่งนี้ก็เลยต้องแสดงตัวก่อนอย่างเงี้ย
ฮะ อืม อืม ผมเรียกได้ว่าผมผมอยากไถ่บาป
อืม
มากกว่าคำว่าชุบตัวเป็นคำที่ผมเพิ่งเคยได้ยินนะผมยังไม่ค่อยคุ้น
อ๋อเหรอเป็นเป็น
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคำที่เป็นความหมายทางด้านบวกด้วยซ้ำเพราะเอาชุบตัวก็ดีสิ
เออ เป็นลูกชุบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออผมก็ฟังดูเออก็นึกว่าเป็นความหมายด้านบวกอ๋อสรุปไม่ใช่
เออ เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เรียกเรียกได้ว่าเอ่อเอ่อคือผมเนี่ยไม่ได้มี agenda ในทางการเมืองที่จะแบบว่า มาเพื่อเพราะว่าคะแนนนิยมตรงนี้ดีกว่า คือถ้าผมอยากมีชีวิตที่สุขสบายจริงๆผมอยู่บ้านเฉยๆ
อืม